ทางท่านผู้ชม มุ่งหน้าเข้ามา อย่างที่เห็น คาดว่าจะขึ้นฝั่งเวียดนาม และเข้าสู่สปป.ลาว และจะลดระดับลงมาเป็น depression อันนี้คือการคาดการณ์ แต่อิทธิพลกับประเทศไทยท่านผู้ชมจะเห็น อีสาน ถึงใช้คำว่าขอบด้านหน้าของพายุ จะทำให้มีเมฆฝนเพิ่มขึ้น ปกคลุมตามแนวชายฝั่งเวียดนามลาวและด้านตะวันออกของภาคอีสาน เป็นภาพนี้ นี่ ขณะที่กรมอุตุ ก็ยังคาดการณ์เมื่อเช้านี้ จากการดูภาพถ่ายดาวเทียม ก็จะเห็นว่าเมฆปกคลุม และขณะนี้เนี่ยประเทศไทย มีร่องมรสุมอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีอิทธิพลเสริมซึ่งกันและกัน คาดการณ์ว่าวันนี้ฝนฟ้าจะตกหนักจริงๆเป็นภาพอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม ขณะนี้คือไต้ฝุ่นแล้วนะครับ
ค่ะ
คาจิกิ โดยที่เมื่อตอนตีสี่ที่ผ่านมา พายุโซนร้อนกำลังแรงคาจิกิซึ่งล่าสุดเป็นไต้ฝุ่นแล้ว ความเร็วลมตอนเจ็ดโมงร้อยสิบสอง เมื่อเป็นไต้ฝุ่นแปลว่าความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางขึ้นมาเกินกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ กำลังเคลื่อนตัวอย่างที่บอกไปเนี่ยนะฮะ ช่วงวันนี้ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สี่วัน
ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่กับมีลมแรงบริเวณภาคอีสานตอนบนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ
อ้าวนี่ฮะท่านผู้ชม